สวัสดีครับพบกับผมชัยเช่นเดิมครับวันนี้ผมมีสิ่งดีมาอีกแล้วครับผมมากับค่าย รถนะครับโตโยต้านี่เองครับคือรุ่นนี้นี่เองครับมาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ผมมากับนี่เลยครับ Majesty สองจุดแปด นะครับและวันนี้ที่ผมนำมานี้ก็คือเจ้าตัวแกรนนั่นเองนะครับรถ Majesty นะครับ สองจุดแปด มีทั้งหมดสามรุ่นนะครับมี Standard Premium แล้วก็แกรนครับสำหรับวันนี้ผมเอาแกรนครับคันที่ท็อปที่สุดนะครับราคาป้ายแดงอยู่สองล้านกว่าบาทนะครับแต่วันนี้นะครับ ราคาจับต้องได้แล้วไม่ถึงสองล้านด้วยซ้ำไปนะครับและสำหรับรุ่นนี้นะครับความพิเศษเห็นข้างหน้าง่ายๆเลยนะครับนี่ครับมีระบบเรดาร์นะครับ ควบคุมความเร็วนะครับแปรผันนะครับคันนี้นะครับง่ายๆตรงนี้เลยนะครับท่านจะขับ Standard ท่านจะขับพรีเมียมก็เหมือนแกรนครับมาดูสภาพรถโดยรวมดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับก่อนตัดสินใจคันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งคันในเขตของกรุงเทพทีเดียวนะครับแต่เราอยู่ที่มีนบุรีนะครับมาดูสภาพรถครับก่อนตัดสินใจครับนี่สภาพรถถือว่าสวยทีเดียวนะครับ รถนี่เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนี่นะฮะ เดิมๆทุกอย่างเลยดู เนี่ยสภาพนะครับ สวยนะครับเบาะโอ้โหเบาะนี่แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นคันหนึ่งที่ผมถือว่าให้คุณลูกค้าได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อทีเดียวนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งผู้โดยสารนะครับ นี่นะครับเป็นเบาะแม็กกี้เมาส์แล้วนะครับ สองข้างนี้นะครับหรือ เบาะสองสองอันนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นระบบนวดนะครับสบายเลยนะครับนี่ ดูรอบๆคันต่อไปครับไปเรื่อยๆนะครับสภาพรถว่าเป็นยังไงบ้างครับ ส่วน Majesty นะครับทุกคันมาจากโรงงานนั้นประตูหลังนะครับจะไม่มีไฟฟ้าสำหรับคันนี้นะครับ ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ สำหรับผู้โดยสารหรือแม่บ้านนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับสภาพเดิมๆรถสะอาดสะอาดนะครับน็อตไม่มีการขยับเลยทีเดียวนะครับ การใช้งานนะครับในการประตูหลังก็ง่ายครับแค่นิ้วสัมผัสนะครับ นี่ลงเลยนะครับ แล้วสัญลักษณ์ที่ชัดเจนเลยแรนครับตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่ามาดูสภาพโดยรวมครับผิวพรรณไม่ต้องกลัวนะครับว่าคันนี้ เป็นยังไงครับดูด้วยตานะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับดูเบาะนะครับ เบาะไม่มีความการช้ำหรือการใช้งานหนักนะครับดูครับสภาพนะครับ นั่งครอบครัวสิบเอ็ดที่นั่งหรือจะเป็นผู้บริหารนะครับในการนั่งไปเป็น ขบวนนะครับก็ถือว่า ไปหลายๆท่านนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียวสำหรับ Majesty สองจุดแปด นะครับนี่ มาดู ฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ เบาะหน้านะครับ จะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ เป็นระบบไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังปรับนะครับ นี่นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ สภาพโดยรวมของรถถือว่าสวยทีเดียวครับ ไม่มีการช้ำไม่มีการถลอกเลยนะครับสำหรับ Majesty ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เป็นคันหนึ่งที่ผมบอกว่าอยากให้อยู่ในใจของคุณลูกค้านะครับ ในการตัดสินใจเลือกนะครับ หรือมาทดลองขับนะครับ กับ Majesty คันนี้นะครับ และคันนี้ผมถือว่า สภาพโดยรวมของตัวรถที่ลูกค้าเห็นนะครับ เห็นไหมฮะสวยมากเลยนะครับ แล้วผมก็ขอฝากไว้ด้วยกับเจ้า Majesty สองจุดแปด ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ คันนี้ราคาไม่ถึง สอง ล้าน ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากได้รถสวยๆ หรือสอบถามเส้นทางนะครับ จะมาดูรถ โทรที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สี่ ติดต่อชัยได้นะครับ ยินดีให้บริการเรามีถึง สาม รุ่นครบเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่จะมาดู Majesty นะครับ คันนี้นะครับ เรามีขาวดำครบเลยนะครับ สวัสดีครับ